หลวงปู่ศุขเกสโร สุดยอดเกจิที่มีพุทธาคม จนทำให้มีผู้ฝากตัวเป็นศิษย์เป็นจำนวนมาก และหนึ่งในศิษย์เอกของท่าน คือเสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หรือเสด็จเตี่ย ผู้เป็นที่เลื่อมใสของชาวไทยทั้งประเทศ
หลวงปู่ศุขก็สอนสอนสอนทั้งพระเวทสอนทั้งหมอยาแล้วก็เวลานั้นท่านเป็นเอ่อเป็นสามเณรนะจับบวชเป็นสามเณร ปรากฏว่าหลวงปู่ศุขนี่ในสมัยนั้นเขาบอกว่า คนมาหาหลวงปู่ศุขเนี่ยเขาบอกว่าโหเรือนี่จอดกันเต็มไปหมดเลยฮะ
อาจารย์มนัส ศิวาภิรมรัตน์ ฆราวาสจอมขมังเวทที่ได้รับการสืบทอดวิชาของหลวงปู่ศุขมาจากหลวงพ่อพุธวัดเขาไม้แดง หนึ่งในศิษย์ที่ปรนนิบัติรับใช้หลวงปู่ศุขตั้งแต่วัยเยาว์ จนกระทั่งหลวงปู่ศุขมรณภาพ
สมัยนั้น คนเวลาป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยก็มาหาพระพระนี่นอกจากว่า จะเก่งสมุนไพรแล้วก็ยังมีพระเวทอีกใช่ไหมฮะเพราะว่ายาโบราณนี่หลวงปู่ศุขก็เสกให้อีกใช่ไหมฮะ บางอย่างนี่ไม่ต้องใช้ยาใช้คาถาเป่าก็หายเพราะว่าหลวงปู่ศุขท่านมีความเชี่ยวชาญในวิชาแพทย์แผนโบราณมากเลยแล้วก็พูดถึงพุทธาคมของท่านก็ ก็คิดว่า ในในประเทศไทยนี่ก็ถือว่าอยู่ในระดับต้นๆทีเดียวแหละฮะ